เพื่อนๆรู้จักการยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนหรือไม่ ตอนนี้การใช้ password อย่างเดียว ไม่เพียงพอต่อการยืนยันตัวตนระดับองค์กรอีกต่อไป Two Factor Authentication หรือการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน แนะนำให้เพื่อนๆ เปิดใช้งานกันนะครับ เพื่อเพิ่มระดับความปลอดภัยสำหรับข้อมูลสำคัญที่มีเพียงเจ้าของบัญชีเท่านั้นที่รู้ โดยใช้รหัสผ่านพิเศษที่เปลี่ยนทุกนาทีหรือ OTP 2FA มีหลายวิธีและหลายผู้ให้บริการขึ้นอยู่กับการใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Authenticator ปกติเรายืนยันการเข้าระบบโดยใช้แค่ username password สิ่งนี้เราเรียกว่า something you know แต่เพื่อความปลอดภัย 2 ชั้น จึงจำเป็นต้องมีการยืนยันขั้นตอนที่ 2 เรียกว่า something you have ที่อยู่ระบบ Microsoft Authenticator หรือรหัส OTP ที่ส่งไปยังโทรศัพท์ของท่านนั่นเอง Microsoft Authenticator ที่เราใช้กันอยู่นั้น ทุกคนเคยสังเกตหน้าตาหรือการเข้าถึงกันไหมครับ หรือไม่ได้สนใจไม่ได้นะครับ เมื่อมีข้อความ pop-up แจ้งเตือนก่อนกดยอมรับ ควรเช็คข้อมูลให้แน่ใจว่า ณเวลานั้นเราได้เข้าใช้งานจริง ๆ หรือไม่ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม แค่เพิ่มขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอน เพื่อระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีขึ้น พี่กัปตันว่าเสียเวลาเพิ่มอีกนิด เพื่อความอุ่นใจดีกว่ามานั่งเสียใจ ถ้าข้อมูลของเราถูกขโมยไปนะครับ ให้พี่กัปตันและทีม Cyber Hygiene Culture เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาความรู้ให้กับท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ